นี่จะมาพูดธนาคารเนาะ
สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาริต้าสาวผมยาวเด้
ไปดีแมตตี้สะใภ้บ้านสวน
อมื้อนี้เฮา สิพากันมาเชิญชวน
มาปล้นธนาคาร
FC ทุกคนที่อยู่บ้านไกลหรือบ้านไกลมื้ออื่นเป็นมื้อวันที่21ของเดือน5เนาะเป็นมื้อบุญบั้งไฟของบ้านดงเห็นเฮาก็สิเชิญชวนให้มา
เอ้า
ลิ่นมาเลาะเนาะ เส้นทางเขาก็จะบอกเลยนี่ก็คือหน้าตลาดขี่มาทางข้างนี่ก็ สิมีเขาฮ้องว่าหยัง จราจรบ่หรือว่า อันในบ้านเนาะที่เขาเจ้า ลัดรถเด้ลัดรถแล้วก็ติดป้ายเด้
อ่า
อยู่บ่อนนี้แหละมันมีสองบ่อนดอก
โอ้ฝนตกหำ
คือว่าปีนี้หัน ทางที่ เขาเจ้าจะจูดบั้งไฟหันอีกบ่อนหนึ่งเนาะปีกายหาอยู่ข้างวัดแต่ปีนี้สิอยู่หนองเฮือได้ยินว่าจั่งซั้น
อยู่ใส่หนองเหือ
หนองเฮือ
อุ้ยงัว
อุ้ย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 
<laughs>
เบิ่งบรรยากาศเนาะฮ้านก็ยังบ่ทันหลายดอก
เออ
เพราะว่าช่วงนี้มีแต่
ฝนตกหำ
งานบุญ
ฝนก็ตกหำ
มีหลายบ่อนฝนก็ตกห่ำหากะเซาเนาะ
อ่า โอ้คือสิบ่หลายคือสิ้บ่เท่านี้มั้ง
โอ ลงลินกงไก่ปะ
มาก่อน หาจะบริให้ FC เห็นเนาะ
หอมว่ะ หอมว่ะกินยังดีวะ
<laughs> เด้นี่หานี่แหละ คอยได้ตำมองให้ลูกเขาได้นะเฮ้ยเออมี
ขี่อ้อมก่อนจักบาท
ได้เฮ้ยมีต่ำมียำน้ำใด
เดี๋ยวจักน้อยจักน้อยขี่อ้อมก่อนไปทางนี้ก่อน
อ้อมไหนอ้อมพี่บ่
นี่ปกติหัน
เออ
จะไปทางพุ่น บุญบั้งไฟมาเบิ่งรำวงหยัง
เอาเลยมันตันเลยนะ มาเบิ่งอุ้ยมาเบิ่งขาขาวสาวดาวเต้น
อุ้ยตื่น รำวงก็จะเป็นรำวงหนุ่มแสงเดือนเด้อ
<laughs> แม่นซะบ่
แม่นหนุ่มแสงเดือนไปถามมาแล้วไปซื้อมาแล้วจังหวะนี้
อืม
ไป เบิ่งว่าห้างบั้งไฟอยู่แถวใด มื้อปีนี้สิมีบ่เทค
เทคใช่เฮ้ย
ปี5,000มีบ่ปีนี้
เออ บ่มีดอกแถวบ้านเฮาส่วนหลายก็พะลานได้ลงนี่บ่
มีบ่วะลองขี่ลงดู
เอา
ปกติหั้นลงทางนี้อันที่ว่า
แต่เก่าหาก็เจ้าอันอยู่นี่เนาะ
จูดหั้นแม่น เราว่าคือสิบ่มีแหละ
เฮ้ยร้านขายเครื่องคือบ่หลายเนาะ
บ่หลาย
เออ ปีนี้ฝนตกทุกคนเอ้ย
ขี่ลงเลาะก่อน
โอ้ยมันสิเป็นตะเข้าแล้วซะบ่ในหนทางเจ้าเบิ่งแหน่
บ่มีดอกเราว่า บ่มีบ่มีถอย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 
บ่มีหยังเลยนี่คันมีก็เจ้าน่าจะเป็น
เพราะว่า มันเป็นดินคนเขาเจ้าเลยเดะเขาอ้อมรั้วเลยเดะอีกอย่างก็
เออ เนาะ
พู้นไปเบิ่งทางหนองเรือพู้นบัดนี้
บ่เคยไปหนองเหือ
หนองเรือก็เป็นทางลงเซ
มาอยู่ดง มาอยู่ดงเห็นได้ปีหนึ่งแล้วเนาะทุกคนแม่ตีก็บ่เคยไป
ถือว่าข้างนี้ก็คือโมฆะเนาะ
อืม
พู้นลงทางลุ่มพู้น
ไปตากา
ร้านยังบ่หลายมื้ออื่นเนี่ยก็งานบุญล่ะ
เนาะบ่มีเลยแหละ
คนสิบ่ตกห่ำหัวบ่เนาะ
บ่ได้ห้ามแต่หัวเลยวะ
คืองานบุญนี่เนาะอ้ายเผิ้งเลาบ่ได้มาเด้อเพราะว่า หลิ้นบุญแล้วอิหยังแล้ว ประมาณวันที่20ปลายอาริต้าก็จะกลับปากเซหรือว่าต้นเดือนหน้าเนาะ บางเทื่อก็กลับพร้อมเขาอั่นคำศรีนะสาวน้อยบางเทื่อก็กลับนำหลัง
อืม
มื้ออื่นนี่นะสาวน้อยกับคำซีแล้วก็เจ้ขาวเพิ่นสิมาหลินเด้อแม่นขี่ลงนี่แหละ
มามันนี่ นี่บ่ เออลงนี่บ่ เออ
น้องเฮือนะ
ฝนมาอีกแล้วค่ะสาว อุ้ยหมานี่
ฝนกระตก
มันหยังรถหยังอันนี้คือเป็นอะไร
ตู้คอนเทนเนอร์ ที่เขาใส่ไว้ปาร์ตี้ อู้ระวังระวัง
พลาดปีนี่เลยนะ
อ่ะอย่า ขี่ลงลงกู
ลุมบุเฮ้ย
อ่ะ ไป
อันนี้บ่แม่นซอยเฮือนอเลบ่
แม่นซอยเฮือนทะเลหั่นแหละแต่ว่า
เออ เด้อเฮือนอเล
ได้ยินเขาว่าเขาจูดอยู่หลุม ไปเบิ่งก้อนหางบั้งไฟ
เขาเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อนี้พี่แล้วเนาะ
แม่นเขาต้องเฮ็ดไว้มื้อนี้
ฝนตก ฝนตกบ่เป็นตาทุกคนเออ
โอ้ ย
ทำไมตีขับแล้วใครแน่อลิตาขับแล้วแบบแมตตี้นั่งทางหลังแล้วมันสะเทือนแฮงอะนะแมตตี้ขอขับเองก็แล้วกัน
มันสะเทือน ถ้าสมมุติลงไปก็ยังบ่เห็นเด้อบัด
เห็นแล้วก็เออเฮาก็นอนอยู่เฮือนซะ
<laughs> กลับซะเนาะ
คันมันสิมีแต่เท่านั้นก็เออ บ่ลิ้นมันก็ยาก
คือเราก็บ่ได้ชวนหมู่คู่หลายดอกมีแต่อ้ายกับน้องเองนี่แหละบางเทื่อมื้อนี้เราก็สิไปรับอาทีกับอลิสเนาะ
อ่ะ มีแต่คน ไม่ใส่เฮ้ย ไม่ใส่ห้างของใครใส่
นี่ๆๆหางบั้งไฟพุ่นๆ
ใส่ เอออ๋อ
เห็นบ่คะ
คือน้อยเลย
นี่เด้หางบั้งไฟ
หาก็ได้เคยลงมาได้เนี่ย
นี่แหละเขาฮ้องว่าน้องเฮือ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านอยู่แถวนี้
เออคนมาลองเถอะ
แม่นปีหนึ่งอาจจะกิน แม่นๆอยู่นี่แล้ว กินอันนั้นก็อยู่นี่แหละ
คือห้างน้อยเลย
คนในคู่เขาเด้อ
หรือว่าเฮาฮะ
มาแต่ไสนะ เขาจูดบั้งไฟอยู่นี่บ่พอ
มันได้ห่าง
เออปีนี้เขาคือบ่เห็นอยู่พุ่น บ่จักคือกัน
อยาก
<laughs>
อยากคือกัน
เขาก็สิไปเบิ่งนะ
เออบอนมันดินอีหยังมันก็
อุ๊ยย้านเด้
เวฟอยู่เลยยานหยัง
ย้านฟ้าผ่า
โอ้ย ว้าวฮะ
เบิ่งบรรยากาศ
แบบบรรยากาศ
แต่เราก็เปิดโหมดเครื่องบินเลยเด้อ
เฮาขึ้นเครื่องแล้วเนาะทุกคน
แต่มันก็โล่งแฮงเลยเด้อแม่ปะกลับปะ
เออ
กลับ
ถ่ายให้เบิ่งหน่อยไหมถ่ายให้
มันโล่งแฮง
FC เบิ่งหน่อยไหมนี่
นี่คือหางบั้งไฟเนาะ
นี่จะถ่ายต่ออยู่เออขอชิโยนก็ลงขี้ตมนี่เด้
เออนี่เอาจับเท่านี้
เอามา
นี่
ยัง
บ่ฮู้ว่าปีนี้เขาเจ้าจะขึ้นจูดเองหรือว่าเขาเจ้าจะใส่อันแนวขีดหั้นนะ
อ้าว
จิ
มันต้องขึ้นเองที่มันจะมวน
มันสิมีอีกแบบหนึ่งที่แบบสอดบ่หรือแบบจูด แต่มันจึงขึ้นหั้นนะ มันนี่อย่างหนึ่งก็คือเราต้องขึ้นไปจูดเองอย่างที่สองก็คือเราตั้งไว้แล้วเราก็ใส่แนวจูดแล้วก็มันก็สิพุ่งขึ้นเองหั้นนะเข้าใจบ่
ก็เล่น ก็เล่นวายได้บ่นี่
บ่เลยว่ามันบ่แจ้ง
เออบ่แจ้งบ่
เนาะ อันนี้จะเป็นบั้งไฟ
สิได้ยินอยู่บ่แล
อันนี้น่าจะเป็นบั้งไฟพั บั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสน ปีนี้คือสิบ่มีดอกบั้งไฟล้านนะ
เออ
เฮาบ่เคยเห็นบั้งไฟล้านจักเทื่อ
หักบุญ
คันบั้งไฟล้านมันต้องหางใหญ่ๆเนาะ
เออ
หางใหญ่ๆ ยาว
ๆ ฝนมาเลยเด้อสาว
แค่นี้เหรอ ก็คือสิบ่ได้จัดใหญ่เนาะ บุญเนาะ
แค่นี้เหรอ เด้ ข่อยสิโยนกันลงขี้ตมนี่
นี่ อันนี้ก็พร้อมแล้วเนาะ มื้ออื่นนี่พากันหลีขี้ตมนี่ เฮาบ่หลิ้นได้ ปีกายนี่ ไปหลิ้นบ้านไอ้เพิ่นเครียดแท้เครียดว่าเขาเจ้าโยนขี้ตมใส่ เสื้อผ้าหากะซื้อใหม่ แต่งโตบ่งามๆ ผัดโยนลงขี้ตม
เบิดสภาพเลย
เครียดก็เครียดบ่ได้แล้วในงานบุญบั้งไฟเนาะ
เออ เฮาไปอยู่ในหั่นแหละ
แม่น มีแต่ฮู้ว่าบ่อนใดมีขี้ตมก็คืออย่าไปใกล้ อุ้ย ขี้
เออ มันก็คักอยู่นี่ บ่อนจูดบั้งไฟตัวนี้คักกว่าตัวนั้นเลย เออ
แม่น มันกว้าง
มันกว้าง ขอแต่ฝนอย่าตก กลางเว็นก็พอ อุ้ย กลางคืนก็บ่เป็นตาตกแน่นอน ละวงเขาก็เจ๊งแล้ว
เป็นตาย้านอยู่โลกนี้
บ่ให้ฝนตกมื้ออื่นนี่
บ่ได้ดอก เขาก็ว่าต้องตกอยู่ดี อุ้ย อุ้ย
เออ อย่าติ เสื้อพี่เถอะ
เฮาว่ามันน่าจะเซาแล้วแหละ เพราะว่ามันไปพุ้นแล้วฝนน่ะ
ทีมอาริต้าเรียวเลยตอนนี้
เรียวๆ เลยจ้า
ดึงดึง
มีแต่ โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อที่ปิ้นกล้องอิหยังไว้ นี่คันยามฝนที่แบบว่าที่ผ่านมาที่เคยท่วมค่ะ มันท่วมเบิดเลยได๋
แม่นๆ
ท่วมแบบจนขึ้นฮอดทาง เห็นบ่ เฮือนเขาเจ้านี่ เขาเจ้าจะเฮ็ดเป็น
เฮ็ดแบบนี้
สั้นแบบนี้ แต่เฮือนนี่ก็บ่รอดได้ตอนนะ
บ่รอด
บ่รอดขึ้น
ซ้ำนี้ก็บ่รอดบ่นี่
ซ้ำนี้บ่รอด มันขึ้นกว่านี้อีก
เฮ็ดได้สารพัด มันก็บ่เอาสูงกว่านี้
เอาแต่ก็หมายว่าหลายปีเด้ที่บ่ได้ท่วม แต่ว่าตอนนั้นค่ะเราเฮ็ดน่ะมีแต่ห้างซื่อๆ ยังบ่ได้ขึ้นเฮือน เดี๋ยวนี้เราขึ้นเฮือนแล้วก็คือว่าแหละ ยามฤดูฝน เดี๋ยวนี้มันก็บ่ตกตามฤดู บรรยากาศเปลี่ยนไปทุกปีหั้นนะ
ไป
ไป ไป ไป
มาหากะเลิกบ่
เราสิไปตาม
โอ้ เจ้า มันคือดังตึกคักเลย ยั่ว ยั่ว ยั่ว
ขออภัยเด้อที่หันกล้องหรือปิ้นกล้องไว มันอยากมัวแน่ เฮาเฮ็ดเลนส์วายเนาะ
เพราะว่าเฮาก็ขี่รถหั้นนะทุกคน มันก็บ่ถนัดปานใด บ่คือเฮาย่างไป
ไปทางนี้เลยก็ได้
เอาไว้พี่แน่ เราอย่าเข้ากองเนาะ
ก็เป็นตาย้าน มัน
เป็นตาย้าน
เป็นตาย้านแน่ บ่แม่นเสือ
โอ้ย เสือหมู่ เออ เสือมันตีเนาะ ลิต้าจิกของหมู่ตลอด
มาสไลเดอร์ปีนี้เขาเอาตัวใหญ่ได้มา มันสูงแบบว่า
สูงส่ำละวงเลยค่ะแม่จะ เราจะซื้ออะไร
เราจะกินอะไรดีเนาะ
กินอะไรดีเนาะ
สินั่งกินหยังหอมเลย กินหยังดี
อ้าว แมงวันคือหลายเลย ยากกันบ่นี่ ตึงอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ
ขี่ไปเบิ่งก่อนก็ได้
เออ มันยากเลยต้องบอก โอ้ นี่ นี่เบิ่งนี่ มันใกล้นี่
ไม่เอา
อาริต้าหมานเลย อาริต้าออกต่อถึงกันแล้ว
ลองบ่วะ จักบาทบ่
น่ะ เราไปเอาตัวผู้ <laughs> ค่ะ กินเรียนแล้ว
ລະວັງ ລະວັງ ຕຳເຂົາ ລະວັງ. ເຂົ້າມາທຳໄມ?
ເດ້ ມາເບິ່ງເຄ້ກ.
ອໍ ຄືເຫັນຕອນໜ້າມັກຂີ່ສະໄລເດີເນາະ.
ອັນນີ້ກໍແມ່ນລຳວົງ
ນີ້ລຳວົງ
ລຳວົງ ແລ້ວກໍບ່ອນຂາຍເບຍ. ໄປຖາມລາວດູວ່າເບຍລັງເທົ່າໃດ.
ເອີ
ລອງໄປລອງຖາມເບິ່ງເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ກ້າ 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 ໄປດີກວ່າ. ແຕ່ລະປີເພິ່ນກໍຈະໃສ່ຕາໜ່າງ ຍ້ອນວ່າບໍ່ໃຫ້ລູກຄ້າຫັ້ນເອົາເບຍຈາກຂ້າງນອກຫັ້ນນຳເຂົ້າໄປທາງໃນຫັ້ນແຫຼະ ຍ້ອນວ່າໃຫ້ຊື້ຂອງທາງລຳວົງ. ໄປ ຕ້ອງຕິດແນ່ນອນນີ້ຫະ.
ຕິດບໍ່?
ຕິດລິຂະສິດໂລດ ເຮົາຢ້ານ. ໃຫ້ນະ.
ຍັງຫຼິ້ນມ່ວນຢູ່ ແມ່ມານຳເມືອເນາະ.
ເຈົ້າເຄີຍບໍ່? ເຈົ້າທັນບໍ່ໄດ້ຂີ່ໝາກເດ້ງດຶງ?
ບໍ່.
ເຮົາທັນແຫຼະ.
ເອີ
ທັນເຊີຍ ເຮົາຂີ່ໝາກເດ້ງດຶງ.
ເກີດດົນແລ້ວ.
ອາລັນກໍໄດ້ຂີ່ແດ່ ອາລັນກໍຍັງໄດ້ໂດດ.
ບໍ່ ແມ່ນຕອນນັ້ນແຖວບ້ານເອື້ອຍບໍ່ມີຕິບໍ່?
ບ້ານເຈົ້າບໍ່ທັນສະໄໝ.
ບ້ານເອື້ອຍຍັງບ້ານນອກຢູ່.
ກິນຫຍັງດີເຮົາ?
ບໍ່ຮູ້ ຫຼືວ່າໄປເລາະບ້ານບໍ່?
ເລາະບ້ານ.
ປີ ໄປ ໂທລະສັບໝູ່ລະປາງກັນຢູ່. ຄົນຍິບ
ປີ້ງ ກິນ ກິນປີ້ງຈີນແຊບ.
ຮ້ານໃດເລີຍ ແຊບຢູ່ໃດ ໄມ້ 4000 ພຸ້ນໃດ.
ໄມ້ 4000.
ໂອ້ yes. ອຸ້ຍ ເຂົາຂັບເມົານີ້ແຫຼະ ຢ້ານນະ ເມົາບໍ່ແຫຼະ. ອຸ້ຍ ຈະເອເຈ ອຸ້ຍ ຝົນຊິມາເລີຍ
ເດີ ເຊີນຊວນສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ແຈ້ງເປັນທາງການເລີຍວ່າ ວັນທີ 21 ເດືອນ 5 ມີບຸນບັ້ງໄຟຢູ່ບ້ານດົງເຫັນ ເມືອງອາດສະພັງທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເດີ.
ເຮັດປ້າຍເຂົ້າປຸ້ນແລ້ວ.
ຢູ່ ອັນນີ້ເປັນໜ້າຕະຫຼາດ ບຸນຢູ່ຫຼັງຕະຫຼາດເດີ. ແຈ້ງອີກຄັ້ງ.
ເສຍດາຍນະ ฉันท้องปุ้ง ฉันไม่เซ็กซี่เลย ฉันท้องปุ้ง ฉันเซ็กซี่ไม่ได้เลย
ຕັດພາບມາຕອນນີ້ກໍຄືເຮົາໄດ້ມາຮັບອາທີກັບອາລິດອາລີເນາະ ແຂ່ງຝົນອີ່ຫຍັງມາ
ຊອດເຊໂນ ຈູນີ້ ຈູນີ້. ໂອ້ຍ ບໍ່ນຸ່ງເສື້ອໃຫ້ຫຼານນີ້ ຢາກໜາວເດ້ ໜາວເດ້ ນີ້ນ້ອຍ ອາທີນ້ອຍ.
ໃສ່ຕົກຕຽງນະ.
ໂອ້ຍ ເຊົາແລ້ວ
ເບິ່ງເດີ ເພິ່ນຈະມີຄວາມຕື່ນເຕັ້ນເວລາຢູ່ໜ້າກະຈົກ
ສຳອາງ
ເພາະວ່າເຫັນເຄື່ອງສຳອາງແມ່.
ເດ້ ເອະ ນັ້ນໆ ປ້າ ແທ້ວ່າເດີ ไม่อยากโต ไม่คิดสภาพตอนจะโตเลยนะ นะลูก อย่าบอกนะว่าจะแต่งหน้านุ่งกระโปรงแดงอะ เด้ ดึง ดึง ดึงกว่า ມັນດີດເອງເລີຍນະເນາະ.
ດີດເອງ
ໄດ້ ໄດ້.
อ้าว <laughs> นั่นนะ
ไปไปไปใส่เสื้อไป
เฮ็ดคือกบนี่ไปนุ่งเสื้อไปหนาวเด้
เบิ่งแม่เพิ่นเห็นยังนี่ครับ
ปู้กินข้าวคานี่เลยนะชุบนี้
เป็นยังไงมาเอา
ฮะ รถเพค่ะ
รถฟรีรถพลัง
ฮะ สบายดีอะไรจ้ะ
<laughs> โอ้ยเสียดายบ่ได้เปิดเล่นไว้เนาะเฮ็ดอะไรก็กินนี่
สบายดีอาทิตย์ตาตีแม่ท่าอาทิตย์ตาตีบนะ
<laughs> พระอาทิตย์ตะตีบ
แม่เพชรอยู่มาใกล้เด้อ
ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน
นุ่งเสื้อให้หลาน
นะเสื้อร้าน
ใส่คลิป ลงแล้วบ่คลิป ลองไว้จะคลิป
คลิปลงนะสองคลิป
ลองไว้จะคลิป
ลงคลิปหนึ่ง
เดี๋ยวอาที
ยังไม่ได้ปิดคลิป
ป้า
ไปแห่บังไฟทุกคน
บ่ปิดก็ได้เอ้ยบางคลิปเอ้ยบ่ได้ปิดเลย ไปเลยลงเลย
ใส่ได้อยู่บ่ตัวนี้
ได้
ไม่น้อยนะ
นุ่งตัวยาวให้หลานแน่
ตัวสร้าง
มันหนาวในอากาศเย็น
สวยกินได้สัก
กินสิดัดไปดิ
โอ้ไอกินข้าวอิ่มเลย
ปอเอาลูกทาด้วยค่ะ
นะ สบายเลย
<laughs> ปอสั่งไอตีเอาลูกทา ได้ บอกให้นุ่งเสื้อช้างมานุ่งเสื้อยังอันนี้
โอ้ยเหยียบกับบริตาเลย
ไอ้เด้อไอ้เด้ ป้าจนเกี่ยวมันผมนึง
ไ
จุ้ย
บักหล่าเอ้ย
อะจุ้ย
บักหล่าเอ้ย ไปให้ปูเอาอีกเนาะ ปะเฒ่าเนาะ
จับ คือจะแม่นหัวติเต็ก
ไปให้ปะเฒ่าเอาอีกเนาะ
คนหาว่าหงบ่ชื่อ
เอาส่งมาใส่เลย ใส่ดูส่งนี้ส้มเนี่ยอะ
ให้ปะเฒ่าเอาอีกหน่อยเนอะ
บ่เหม็นส่งนั่น
พวงมาลัยมันแข็งทำอะไร
ไหว
เจ้าก็บอกอีป่า ว่ารถเป็นอะไร แล้วบอกให้เอาอย่างก็ใส่
ใช้แล้วน้ำมันพอเหรอ
ส่งนี้ใส่มา
ฮะ อุ้ยใส่มันก็แข็งทุกอย่าง
อ้าว
ลองเธอหนาถอยหลังเราก็บ่ได้
เรื่องนี้อะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ไปเลย
เอาเป็นกระโปรงยุย
ใหญ่
ฮะ
อันยัง
มันไม่ใช่ตุ๊กตานะเฮ้ย
เป็นกระโปรง
ตายกระว่าละ
ไอ้ตรงเห็นนั่นเลยป่ะ
โอ้ย
เอาไปมันเป็นถึงจะบุกิ
กูอยากขึ้นสภาพเด้
ว่าเลย
เออ
บัดมันนุ่งส่งให้รู้มันจะเป็นนี่แหละ
อาทีเงินคนหลาย
เขาทำอะไรกับฉันเนี่ยไม่รู้
อาทีเงินคนหลาย
กำลังง่วนเด้ให้อุ้มได้ไหม
ไปกินเหรอเด้อ
เอา
เขากินแล้วกินข้าวเปียกอะ
ไอ้กับบริลีเลย
เว้ากันจบดีได้
เจมทางเห็นทง
ฮะ นางอลิตา
เห็นอยู่ในเงื่อนไอ้แต่ไอ้บุ
ไอ้กินชิ้นได้นะไอ้แม่กินชิ้นได้เลย ตัวอีปุ้งอีกแล้ว
โอ้
กินกุ้งดอง
สนละวนอยู่นะทุกคน
ยังซื้อผ้าบ่
แม่
บนเป็นต้นเดินเดือน มันมั่วเลยล่ะซ้ายบริษัท บริษัท
ไปผลิตบังไฟนะคะเนาะ
ดองใหม่ๆกุ้งสดเลย
ปู
อืม
มาตูดอลิสก่อนนี่ อาไทยให้เนี่ย ซิมก่อน
กินก่อนนะกูชิมก่อน แม่ถ่ายดู
บอกเขาหลานอยู่
ไปไว้
จะให้
ไอ้หยัง
ทุกคนอลันเป็นคนแบบนี้เด้อสุดท้ายเลย
อ่ะ
ความจริงแล้วอลันเป็นคนแบบนี้เด้อ
เป็นมือกล้องให้
เด้มีตะกล่อง
กล้องมันได้ละ
แม่มยังบ่มาจ้า
อ้าวเธอมาที่18เดือนนี้จะที่เศร้าเลย
เห็นของวิ่ง
มันมาอยู่หมุกแต่บักพูสิไปเอาอยู่หมุกมันยังอยู่ปักซี่เลย
เอา
มันเป็นอย่างมาเห็นเครื่องสำอางมาดีเดียวเดียว
ลักษณะฮะ
บ่บักอัน วิน
ซิ่งก็ได้ทุกคน
ลิ้นเจ้าแอนจื้อ
เดี๋ยวเห็นเครื่องสำอางมันม่วนเลย โอ้ยอย่าเป็นตุ๊ดนะจ๊ะ โตมาอย่าเป็นตุ๊ดนะจ๊ะ
ดองอย่างเหรอ ดอง
ไปสิฝาก
โบราณมาสิว่า
ซื้อน้ำดองมาเลยนะ
ซื้อเป็นอะไรบ่
แล้วก็ป่นใส่น้ำ
ดองนำดอง
นี่บ่
เดี๋ยว
สำเร็จรูป
แม่
เอาบอกปี
แต่ก็ป่นน้ำอุ่นน้ำยัง
ปิดหน้ามาทิตี้
ตามความ
เออ
เหมาะสม
ปิดหนามาเลยสิ
เออ ถ่ายไปเป็นหนาไปพุ่น
เล่นไม้มาอย่างงามเห็นในทาร่า
โอ้กิน
แบบอะไรแม่
มาซิมได้ใช่ไหม
บ่ได้จ้ามันดิบ
ได้
บ่ได้มันดิบ
จ้าบ่ได้
ไปจูเนี่ยข้างของแซ่แล้วห่วงสิตายสิตายอันของของแซ่แล้วยืนในหู
จะกินบ่ได้มันดิบ
เนอะนี่เนอะ กินได้นะลุงเนอะ
มา
กินได้นะ
บัตรดองไปถ่าย YouTube ได้
จะสิให้แม่เห็นยังถูกไม่ได้ถ่ายจ้ะ
ยูทูบ
ยูทูบบ่เฮ้ย
ถ่ายบลูทูธ
ยูทูบบ่
จ๊ะ
แบบถ่าย กินอ่างนะ
แซ่บแซ่บ
แบบ ASMR ดี
คืออยุ่จ้ะ
อืม
กินเป็นแซ่บ
มันจะถ่ายแบบกิน ASMR
งงกว่า
ตำแน่ ตัวนี้ดองไว้
ปูได้ปูงามมาเนาะ
ได้ปูงาม
ปูดองบ่เนี่ย
ปูดอง ดองเองไหน ซื้อปูมาจากอันซื้อน้ำเอื้อย
คือบ่เห็นมีอันกระเทียมกระเทียม
เอื้อยน้อยดีเราหิวมาจากหมก
คือบ่เห็นมีกระเทียม
แน่แน่เบิ่งแน่หลานดึงผมดิเดี๋ยว
บ่ได้ใส่
เฉพาะอยู่สามมันแบบพอผ่าน
อ่าหลินโฮมแล้วนี่
คนนี้ก็ยังมีส่วนหัว
ดึงนี้
เด้อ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 
มันดึงแต่ทกเลยนะ
มันออกข้าง
มันต้องเห็นแบบนี้
ดูของเรา
ปูดองเองที่เนี่ย
ดองเองเลย
มันก็เห็นแบบนี้
เป็นตาแซ่บเนาะ
นี่ต้องเห็นแบบนี้
เออให้ตากล้องกินน้ำแน่
สดเลย
ไม่ให้จับให้มั้ยบ่กินบ่จ้อง
เออ
นี่ที่เทเบิลนี่เอาไม้
ให้ตะกร้องซิมเลย
ให้ตากล้องซิม
ใกล้นี่
โอ้มีข้าวเปียกอยู่ได้ไข่จะ
เอาไม้ใกล้นี่
อ๋อเขาว่าแซ่บ
มือเลย
นี่ เห็นตัวนี้
แบบเนื้อแน่น
เจ๊
แน่นมากเลย
จริงเจ๊ เจ๊จริง
ใส่จ้ำกับหยังจ้ำกับแจ่วหยัง
อ่ะเดี๋ยวฮะ จำกับเจลวาซาบิ
เออขอบใจเด้อ
ยัง
วาซาบิอีสาน
โมเมน เจลซีฟู้ด
ๆก็ต้องมาเลย
กูสิจับกินไปบ่ให้เด้ให้กูอ้ามซะ
อีต้นอ้ายเลย
มึงได้มันเบิ่งค่ะ บ่สนใจกูเลยมันจะว่าอะไร
ยังไม่ได้เก็บเครื่องค่ะ
เนี่ย
คิดว่ายังบ่ฮอด
ใช่ปะ ทุกคนเดี๋ยวพักเบรกกันแป๊บนึง เราจะกล่องซิมกัน
แต่กองขยะคือกันเนาะ
ปู
ตัวเมียมันคือดำๆเนี่ย ครับสวัสดีทุกคนนะมันอยู่กับช่องอะไรดีเด้อ
ตัดผ่านมาตอนนี้ก็คือสามไอ้น้องเดย์กลับมาอยู่ห้องเก่าเนาะ ห้องนี้จะเป็นห้องอลิสตาติ แต่ว่า
ทักทายนอนหน่อย
อารันหยุดเนาะ
วันนี้มาทวงซิทธิ์คืน
ไปอารันไปนอนห้องเพิ่นพุ่นอยู่นอก
หมูสีใส่สภาพเก่าสะเอาขี้แมวเหี่ยวแมวเอาขนแมวมาทิ่มใส่ ว้าวมาเมียนห้องเพิ่นโพสจามเป็นวัด
สรุปหมู่คนเพิ่นมานี่มาหยัง
มาหลินบุญ
มาหลินบุญ เอาลูกมา ผัวบ่ได้มานำเนาะเพราะว่าผัวคาเวีย แต่ว่างานบุญงานเทศกาลเฮาก็ได้มารวมโตรกันเนาะ
ไอจีมีเมียเฉย
เอาคือว่าจังซั่น
ยอม
ว่าสิพาไปเบิ่งร้านเฮาว่านอนอยู่ไส
นอนอยู่ห้องเน่าไอ้ตาเอง
โอ้ ร้านเฮากันนอนห้องเฮาเนาะอยู่ทางข้าง นี่ตอนนี้ก็รับปุ๋ยอยู่ ไม่ตามื้อนี้อาบเลยนะ
อาบแล้ว
เพิ่นนอน ทำไมนอนอ้าปากอย่างนี้ อันนี้จะเป็นห้องเก่าอาริตาตั้งแต่คนเลยเนาะ แต่โดนเลยห้องบ่ได้ใหญ่ดอกห้อง4 คูณ 3อะ3 คูณ 4เบิ่งว่า หลังแวนเฮานี่ มีแต่ห้อยลิปสติก นี่เดี๋ยวอันนี้คือสอดอกไม้ที่ไอ้เพิ่งเอาให้สอแรก และกระหูปตอนยังน้อยเห็นเนาะ อันนี้จะเป็นอารัน อลิส อาริต้า เมตาพอเอ นี่เนาะมื้ออื่นมาเบิ่งว่าสิเป็นจังใดเนาะงานบุญยันแต่ฝนตกค่ำแต่คนบ่หลายงานก็ลุก ไประวงนำกันบ่แม่มื้ออื่น
ไปยืนเป่าของเจ้าแล้วคือตอนนั้นบ่
ตอนนั้นมันหลักไปเนาะเฮือนใกล้ๆแล้วทุกคนเดี๋ยวเราสิได้ปิดคลิปกันเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเฮาแน่มื้ออื่นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเบิ่งว่าเป็นจังใดเนาะงานบุญสิเจอ FC หลายบ่ FC ที่เขามาทักทายบ่ บ๊ายบาย